สวัสดีค่ะ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ นุ่นก็ มีเค้กที่แบบน่ารักน่ารักมานำเสนอนะคะ นั่นคือ เค้กปีใหม่แบบminimalนะคะ เป็นการปาดครีมแบบไล่สีนะคะ แล้วก็เป็นการเขียน แบบน่ารักน่ารักนะคะ Happy New Year แบบนี้นั่นเองนะคะ เหมาะสำหรับช่วงเทศกาลแบบนี้เลยนะคะ ว่าใครอยากทำเค้กไปแบบ Happy New Year เพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยนะจ๊ะไปะก่อนจะไปทำนะคะ สูตรอยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็กด subscribe กับกระดิ่งกันนะไปะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ มาเริ่มทำในส่วนของเนื้อเค้กกันนะคะ เริ่มจากส่วนแรกนะคะ จะเป็นของเหลวก่อนนะคะ ของเหลวของเราวันนี้ก็คือ นมข้นจืด falcon เหมือนเดิมค่ะ เอานมข้นจืด falcon นะคะ ตวงใส่ แก้วหรือถ้วยไว้ก่อนนะคะ ใช้นุ่นใช้นมข้นจืด falcon เพราะว่าเขาเป็นนมข้นจืด เขาไม่ใช่ครีมเทียมนะคะ อย่างที่จะบอกทุกๆครั้งเลย เพราะว่ากลิ่นความมันอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะเข้มข้นกว่า แล้วก็หอมนมมากกว่านะคะ และที่สำคัญ ผู้ผลิตเดียวกับโฟโมนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจคุณภาพได้เลยนะคะ ฉลากนี้นะ ฉลากใหม่นะคะ เรามีนมข้นจืด falcon แล้วนะคะ เราจะตอกไข่ไก่นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลานะคะ ลงไปเล็กน้อย แล้วเราก็ตีค่ะให้เข้ากัน ไม่ต้องถึงกับเข้ากันซะทีเดียวก็ได้นะคะ แค่พอไข่แดงแตกๆก็พอ โอเคประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ ต่อไปเราจะมาร่อนของแห้งกันค่ะ ร่อนของแห้งนะคะ มีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วย ผงฟู นะคะ แล้วก็ ร่อนให้เข้ากัน โอเค เข้ากันแล้วนะคะ พักไว้นะคะ ทั้งของแห้งแล้วก็ ของเหลวพร้อมแล้วปะไปตีเนยกันค่ะ ตีเนยกันนะคะ ในนี้เป็นเนยสดรสเค็มนะคะ เอาแบบยังเย็นอยู่นะคะ แต่ว่าเริ่มนิ่มๆ นิ่มๆแบบนี้นะคะ อ่า เราก็จะตีก่อนเลย ให้เขาแบบว่าคลายตัวแตกตัวก่อน พอเขาคลายตัวแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทราย นะคะ ลงไป แล้วเราก็ตีค่ะ ให้ฟูขาวเลย ตอนนี้นะคะส่วนผสมเนยของเราก็มีความฟูขาวแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่ของเหลวที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปโดยการที่เราจะทยอยใส่นะคะ เปิดเครื่องตี ทยอยใส่ทีละนิดนะคะ แบ่งใส่สัก สามสี่ รอบนะคะ ใส่นิดนึงแล้วก็ตีให้เข้ากันแล้วก็ค่อยใส่ ถ้าใครใช้เครื่องแบบตั้งโต๊ะอะค่ะ เครื่องสแตนมันก็จะง่าย ก็ค่อยๆเทลงไปที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าไขมันกับของเหลวนะคะ มันเข้ากันยาก เราเลยต้องค่อยๆให้เขาเนี่ยเข้ากันทีละนิดทีละนิด ถ้าเราใส่ทั้งหมดเลยยังไงก็ตีไม่เข้ากันนะคะพอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่ของแห้งที่เราร่อนไว้ลงไป ถ้าของใครมันไม่เข้ากันนะคะ ดูเหมือนจะไม่เข้ากันสักทีไม่ต้องไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราใส่แป้งลงไปเนี่ย แป้งจะไปดูดซับของเหลวที่มันตกค้างอยู่อะ แล้วก็จะช่วยให้เข้ากันดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะ ใส่แป้งลงไปทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องตีให้มันเข้ากันประมาณนึงก่อนนะ ไม่ใช่แบบโอ้โหเป็นน้ำไหลแบบขนาดนั้นนะคะอ่าใส่แป้งแล้วก็ตีให้เข้ากันเลยโอเคเรียบร้อยส่วนผสมเนียนเข้ากันดีนะคะ แบบนี้นะคะ ไปเอาไปใส่พิมพ์เข้าอบกันค่ะ ใส่พิมพ์เข้าอบกันนะคะ วันนี้ใช้พิมพ์ขนาดสองปอนด์นะคะ รองก้นด้วยกระดาษไขนะคะ แล้วเราก็ใส่ส่วนผสมลงไปเลยจริงๆสูตรเนี้ยค่ะ มันจะใส่พิมพ์หนึ่งปอนด์ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใส่พิมพ์หนึ่งปอนด์อ่ะ เอ่อ เวลาอบอะค่ะ จะต้องระวังให้ดีๆนะคะ เพราะว่า เอ่อ ส่วนผสมมันจะค่อนข้างหนานิดนึง แล้วเวลาอบถ้าไฟเราไม่ถึงอะค่ะ มันจะเกิดการเป็นไตได้นะคะ ใส่สองปอนด์ดีกว่านะคะ เดี๋ยวพออบมันก็จะฟูขึ้นมาโอเค เอาเข้าอบค่ะ เข้าอบนะคะ วันนี้นุ่นอบไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาไฟบนล่างเปิดพัดลมนะคะ อ่า พัดลมอันนี้ใครจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้แล้วแต่เตาของแต่ละคนนะคะ อบเลยนะคะ ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่าจะสุกเลยจ้า อบสุกแล้วนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ หน้าแตกไม่เป็นไรช่างมันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องปาดต้องเก็บงานอยู่แล้วนะคะ พักให้เย็นสนิทก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาออกจากพิมพ์นะจ๊ะ เค้กของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เรามาทำในส่วนของบัตเตอร์ครีมกันนะคะ บัตเตอร์ครีมวันนี้จะเป็นสูตรที่รสชาติค่อนข้างแบบว่าดีเลยแหละนะคะ แต่ว่าการทนร้อนเนี่ยขึ้นอยู่กับเนยที่เราเลือกใช้นะคะ วันนี้เราจะผสมตัวนี้ด้วยนะคะ นมข้นจืด falcon เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ใส่ไปเลย เราจะผสมในส่วนของของเหลวก่อนนะคะ เตรียมในส่วนของของเหลวก่อนนะคะ มีนมข้นจืด falcon นะ เราก็ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ และกลิ่นวานิลาเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็คนค่ะ ให้เข้ากัน ให้ไอซิ่งละลายนะคะ ให้กลิ่นวานิลาเข้ากับตัวนมข้นจืด falcon ของเรา อ่าเราก็จะได้ส่วนผสมตัวนี้ที่เป็นตัวเพิ่มรสชาติของเราแล้วเรียบร้อยนะคะปะโอเค เราไปตีเนยกันต่อกันค่ะ เนยนะคะ วันนี้ใช้เนยสดรสจืดนะคะ ใครจะใช้เค็มก็ได้ แล้วก็ถ้าใครอยากให้บัตเตอร์ครีมสูตรนี้ทนร้อนนะคะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นเนยผสมก็คือเนยแบบ blend นะคะ ที่มีทั้งไขมันพืชแล้วก็ไขมันเนยนะคะ ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นมาการีนหรือเนยขาวนะคะ ก็จะทนร้อนได้ดีกว่าการใช้เนยสดแท้นะคะอ่ะเป็นเนยเย็นที่นิ่มๆแล้วนะคะ แบบนี้ตีไปเลยค่ะ สามนาทีจ้า ด้วยสปีดสูงสุดค่ะพอครบ สาม นาทีแล้วนะคะ เนยเราจะฟูขาวแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะปาดโถก่อนหนึ่งรอบนะคะสีจะขาวขึ้นนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะใส่ส่วนผสมของเหลวนะคะ ที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปแต่ว่าเราจะตีไปด้วยนะคะ เทไปด้วย เพราะว่าเนยกับไขมันกับน้ำมันเข้ากันยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆทยอยใส่ลงไปแบบนี้โอเคหมดแล้วนะคะ พอหมดแล้วนะคะ เราจะตีต่ออีกสามนาทีจ้าจะเห็นได้ว่าเนยบัตเตอร์ครีมของเราจะฟูขาวขึ้นมาเลยนะคะ ทีนี้เราก็ปาดโถก่อน แล้วเราก็จะตีรอบสุดท้ายนะคะ อีกประมาณสามนาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ บัตเตอร์ครีมของเราที่ได้ก็จะฟูขาวอย่างนี้นะคะ ไป เอาไปแบ่งผสมสีกันค่ะ ตอนนี้นะคะ นุ่นก็แบ่งผสมสีแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้จะทำสีชมพูไล่สี เราก็จะแบ่งสีนะคะ เป็นสามโทน เข้มกลางแล้วก็อ่อนนะคะ แบบนี้เราก็ใส่ถุงบีบเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็เหลือสีธรรมชาติไว้ด้วยนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เค้กนะคะเราสไลด์แบ่งชั้นนะคะ แล้วเราก็ปัดครีมลงไป ครีมระหว่างชั้นไม่ต้องหนามากนะคะ เพราะว่าทั้งก้อนมันจะเป็นครีมหมดเลย เดี๋ยวถ้าหนาไปเนี่ยมันก็จะเลี่ยนนะคะ เพราะว่าตัวเค้กเราก็เป็นบัตเตอร์แล้วนะคะ แต่ละชั้นไม่ต้องหนามาก พอเราทำครบทุกชั้นแล้วนะคะ ด้านนอกเราจะปาดครีมสีขาวบางๆนะคะ บางๆ ย้ำว่าบางๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีครีมสีๆอีกเนาะ บางๆ แค่เหมือนรองพื้นไว้เฉยๆนะคะ เรียบร้อยนะคะ มาทีนี้เรามาเริ่มปัดครีมข้างนอกกันค่ะ ปัดครีมข้างๆกันนะคะ นุ่นจะไล่จากข้างล่างนะคะ เป็นสีเข้มขึ้นมาเป็นสีอ่อนนะคะ ถุงบีบนะคะ ก็ตัดปลาย แล้วเราก็บีบนะคะ ลงไปเลยบีบไล่ไปก่อนนะคะ สักประมาณสองชั้น แต่ว่าไม่ต้องห่างกันนะคะ ก็คือเกยกันไปเลยนะ แบบนี้นะคะ หนึ่งสี สีที่สองนะคะ ก็จะเป็นสีกลาง เหมือนเดิมนะคะ บีบเกย เกยกันเหมือนเดิมนะคะสีกลางนี่จะบีบอันเดียวนะคะ แล้วก็สีอ่อน สีอ่อนก็บีบบนสุดไปเลยแบบนี้นะคะ โอเค เราได้การไล่สีแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะใช้ไพ่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นสแคปเบิลก็ได้นะคะ ที่เอาไว้แบบเกลี่ยปาดอะไรพวกนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะตั้งตรงตั้งฉากเลยนะคะ ตั้งฉากกับเค้กนะคะ แล้วเราก็ปาดเลยค่ะ หมุน ตั้งฉากแล้วก็หมุน เห็นไหม สีมันก็จะไล่กัน หมุนไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องหยุดนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ เห็นไหม สีมันก็จะกลืนกัน สวยงาม เห็นไหมคะ สีมันก็จะไล่ระดับกันนะคะ ส่วนที่ปาดทำยังไง เอาปิดด้านบนเลยค่ะ เอาไว้ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปาดกัน เราก็เก็บค่ะ เก็บงานข้างๆ ให้สวยงามเรียบร้อย โอเค ข้างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ไล่สีสวยงาม ทีนี้ข้างบนนะคะ ฟรีสไตล์เลยนะคะ เราจะไล่อ่อนหรือเข้มเข้ามาอ่อนก็ได้ หรืออ่อนเข้ามาเข้มก็ได้นะคะไม่ต้องเต็มวงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปาดเข้ามานะคะ นี่ก็คือปาดรวบสีไปเลย เรียบร้อยนะคะ นุ่นก็ปาดครีมได้ตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นก็จะเขียน Happy New Year นะคะ สามบรรทัด Happy New แล้วก็ Year นะคะ หรือใครจะแปะจะอะไรตกแต่งอะไรได้หมดตามชอบเลยนะคะ เอ่อเวลาเราเขียนคำอะค่ะ ถ้าจะเขียนแบบธรรมดาเลยก็ได้ ไม่ซีเรียสนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวนุ่นน่ะจะลงเป็นสีอ่อนลงไปก่อนนะคะ เราจะลงสีอ่อนนะคะ ก็คือเอาสีชมพูอ่อนเนี่ยแหละลงไปนะคะ วิธีเราจะล่างก่อนก็ได้นะคะ ล่างก่อนก็ได้หรือจะลงเลยก็ได้ นุ่นขอลงเลยละกันนะคะแฮปปี้ Happy New Year นะคะ ทีนี้ เราจะเอาสีเข้ม นะคะ เอาสีเข้ม ล่างทับลงไปข้างบนนะคะ นะคะ อ่ะ มันก็จะใช้สีชมพูเข้มนะคะ ทับข้างบนไป เอ๊ะ น่ารักกุ๊บกิ๊บนะคะ แล้วก็อาจจะตกแต่งด้วย ดาวเกล็ดน้ำตาล นะคะ ได้ตามชอบเลยนะคะ วันนี้นุ่นก็จะมีดาวดอกไม้เกล็ดน้ำตาลอะไรพวกนี้นะคะ ตกแต่งเพื่อความน่ารัก ดาวหรือหัวใจก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เค้กปีใหม่แบบminimalเสร็จแล้วนะคะ เป็นการปาดแบบไล่สีง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย